ถ้าถุงยางเกิดฉีกขาดขณะมีเพศสัมพันธ์ครับมันจะทำยังไง
โอ้เธอมีรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคครับนั่งลงไอ้ที่พูดก็คือโอกาสที่ถุงยางจะฉีกขาดระหว่างมีเพศสัมพันธ์นั้นน้อยมาก ถ้าซื้อถุงยางอย่างถูกต้องมีใบรับรองคุณภาพสวมและถอดตามปกติตามที่ควรจะเป็นแล้วโอกาสปลอดภัยสูงมากแต่ถามว่าจะขาดอะไรได้บ้างอันที่หนึ่ง ในกรณีที่ผู้ชายไปมีเพศสัมพันธ์กับอีกคนหนึ่งทางประตูหลัง ไม่ว่าจะมีกับผู้หญิงหรือมีกับผู้ชายเพราะประตูหลังมันไม่มีน้ำหล่อลื่นใช่ไหมครับถ้าเกิดมีเพศสัมพันธ์ทางประตูหลังเนี่ยจะต้องใช้น้ำหล่อลื่นเยอะเวลาใช้หล่อลื่นไม่เยอะแล้วตอนแรกมันก็หน้ามืดตามัวพยายามจะเข้าประตูให้ได้นะ มันก็ต้องขาดกันสักข้างจริงไหมครับ ถ้าอวัยวะผู้ชายไม่ขาดฝ่ายรับไม่ขาดอะไรขาด ถุงยางก็ขาด นั้นมีโอกาสแต่น้อยและมีเพศสัมพันธ์ธรรมดาล่ะชายกับหญิงมีไหม โอกาสก็น้อยนะ น้อยแต่ถามว่าถ้ามันเป็นไปแล้วทำยังไงล่ะ เรื่องแรก ทำความสะอาดอวัยวะของทั้งสองฝ่ายอย่างดีใช้สบู่ไม่ต้องวิ่งไปหาแอลกอฮอล์ล้าง เพราะมันจะเน่าซะก่อน ทำความสะอาดอย่างดีก่อนแล้วก็ตั้งสติ วันรุ่งขึ้นก็รีบไปพบแพทย์ซะ แพทย์ที่ควรไปพบก็คือสูตินรีแพทย์หน่วยที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์เขาดูได้ทั้งชายและหญิงพอไปถึงแล้วเขาก็จะทำการซักประวัติทำการตรวจอะไรต่างๆว่าไม่มีโรคมีโรคเขาก็จะรักษาต่อเนื่องให้นะก็สรุปว่าแค่นั้นแต่จะใช้อะไรใช้ให้ถูกต้องใช้น้ำหล่อลื่นให้ดีก็ไม่ขาดครับ
รักคืออะไร